สวัสดีครับ กลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์การขับขี่เพื่อความปลอดภัยช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2566 นี้สำหรับผู้ที่เดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ในช่วง 7 วันขับขี่ปลอดภัยท่านสามารถใช้เส้นทางหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรไปยังสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติสำคัญในตัวเมืองเชียงใหม่ดังนี้เส้นทางแรกผู้ที่จะไปนมัสการบนพระธาตุดอยคำท่านสามารถใช้ถนนสายเชียงใหม่ลำปางเลี้ยวซ้ายต่างระดับเชียงขางผ่านถนนสมโภชเชียงใหม่700ปีหมายเลข3029ผ่านทางลอดเวียงกุมกามผ่านทางลอดแม่เหียเมื่อถึงแยกอุโบสถวารีประธานท่านสามารถเลี้ยวซ้ายผ่านถนนสายคันคลองชลประทานหมายเลข121เมื่อถึงแยกราชพฤกษ์ท่านสามารถเลี้ยวขวาผ่านถนนหมายเลข3028ไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ผ่านวงเวียนช้างและมุ่งหน้าไปยังพระธาตุดอยคำก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดีสำหรับเส้นทางที่2ใครที่จะมุ่งหน้าไปยังพระธาตุดอยสุเทพท่านสามารถใช้ถนนสายเชียงใหม่ลำปางหมายเลข11ผ่านแยกเชียงขางเลี้ยวซ้ายผ่านถนนสมโภชเชียงใหม่700ปีหมายเลข3029ผ่านทางลอดเวียงกุมกามผ่านทางลอดแม่เหียเมื่อถึงแยกอุโบสถวารีประธานท่านเลี้ยวขวาไปยังถนนคันคลองชลประทานหมายเลข121ผ่านแยกต้นพยอม แยกเกษตรคันคลองแยกเชียงใหม่ภูคำเลี้ยวซ้ายผ่านถนนสายห้วยแก้วและศรีวิชัยหมายเลข1004ผ่านอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยและมุ่งหน้าไปยังพระธาตุดอยสุเทพก็จะสามารถเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรและหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในตัวเมืองเชียงใหม่ช่วง 7 วันขับขี่ปลอดภัยได้เป็นอย่างดีทางกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรเชียงใหม่มุ่งเน้นลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นกับการเกิดอุบัติเหตุขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรรักษาวินัยจราจรร่วมกันเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างดีสวัสดีครับ